สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องจ่าพัน Channel นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการ ปิดเปิด ฝากระโปรงรถนะครับก็สำหรับการปิดฝากระโปรงรถทางด้านหน้านะครับก็มีด้วยกันสองลักษณะที่จะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมสำหรับท่านผู้ชมมือใหม่นะครับที่เพิ่ง ซื้อรถมานะครับแล้วก็ฝากระโปรงด้านหน้าควรจะปิดอย่างไรนะครับก็ไม่มีทั้งสองวิธีที่จะให้ชมนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับที่จะสะดวกในการที่เอาไปใช้งานก็ลองรับชมกันดูครับสำหรับวิธีแรกนะครับที่ ในการ ปิดฝากระโปรงรถ นะครับ ก็ถ้าสะดวกนะครับท่านผู้ชมก็ใช้วิธีนี้เลยครับ นี่นะครับปิดโดยการยกขึ้นเล็กน้อยแล้วก็ปล่อยเขาลงมาก็จะทำให้ ตัวล็อกนะครับล็อกเขาอยู่สนิทเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่สองนะครับสำหรับในการที่เรา เมื่อเปิดกระโปรงหน้ารถแล้วนะครับเมื่อเรา ปิดลงมานะครับสำหรับวิธีที่สองก็ค่อยๆวางลงไปแบบนี้นะครับเมื่อวางลงไปแบบนี้แล้วนะครับเวลาท่านผู้ชมจะกดลงไปนะครับให้กดจับบริเวณตรงนี้นะครับอย่าไปจับบริเวณ ตรงฝากระโปรงตรงนี้เพราะ มันจะมีความ เบาบางนะครับเมื่อเรากดลงไปอาจจะทำให้บริเวณฝากระโปรงนี้ยุบได้นะครับให้เรามากดบริเวณตรงด้านหน้านี้แล้วกดลงไปแบบนี้นะครับก็จะทำให้ฝากระโปรงตรงนี้ เข้าล็อกลงไปนะครับก็เป็น สองวิธีนะครับที่ใช้ในการปิดฝากระโปรงหน้ารถนะสำหรับ มือใหม่หรือท่านที่ยังไม่รู้หรือสุภาพสตรีที่เปิดกระโปรงหน้ารถแล้วก็ต้อง ปิดฝากระโปรงแบบนี้ด้วยกันสองวิธีนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการปิดกระโปรงหน้ารถนะครับก็สองวิธีด้วยกันที่ ทำให้ผู้ชมได้รับชมนะครับก็ท่านผู้ชมคิดว่าสะดวกแบบไหนที่จะนำไปใช้งานก็สามารถทำได้ทั้งสองกรณีนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงมีรายละเอียดเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ช่อง จ่าพัน Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ